ใหม่ทำจองเลย
สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์ บอกเพื่อสมาชิกที่สนใจพันธุ์ทุเรียนทองลาบู ล็อตที่สองของประเทศ มาถึงสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แล้วครับก่อนหน้านี้นะครับ ทีมงานของเรานะครับลงไปหาพี่สุวรรณเจ้าของสายพันธุ์นะครับเพื่อไปนำต้นที่พี่สุวรรณเสียบ ยอดจากพี่สุวรรณจากต้นจริงๆ original เลยนะครับ มาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ถึงวันนี้นะครับมาถึงผมจริงๆรถมาถึงเมื่อวานตอนเย็นนะครับเราลงของ ยอดพันธุ์ของพี่สุวรรณเช้านี้นะครับ นี่คือต้นพันธุ์ทุเรียนทองลาบู ทองลาบูครับ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อจองได้เลยนะผมบอกได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว เช่นเคยครับเราจะอัปเกรดเราจะเปลี่ยนถุงเราจะเลี้ยงเราจะพ่นยาเราจะดูแลมัน และให้มันพร้อมกับการ เดินทางแล้วก็จัดส่งนะครับตอนนี้อันนี้คือต้นทั้งต้นทั้งใบ และทุกและการเสียบมาจากพี่สุวรรณเจ้าของสายพันธุ์โดยตรงครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มัน ตามคุณภาพของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับกับพันธุ์ทุเรียนทองลาบู ล็อตที่สองของประเทศ ทุเรียนที่มีรสชาติที่เรียกว่า เหนียวเป็นปีที่แล้วนะครับทองลาบูผมให้เป็นที่หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับ รสชาติผมให้เป็นที่หนึ่งนะครับ เรื่องความเข้มข้นเหนียวดุดันยิ่งนักนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับเป็นของชื่อเจ้าของคือพี่สุวรรณนะครับ ต้นพันธุ์มาจากหมู่บ้านเหมืองลาบูนะครับ หมู่บ้านเหมืองลาบูยะหาจังหวัดยะลาครับ รอบที่สอง ถึงเราแล้ว ถึงเราแล้วครับเดี๋ยวแอดมินผมจะติดต่อเพื่อสมาชิกที่ลงชื่อไว้เพื่อโอนชำระและก็ สั่งซื้อไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะยังไม่ยังไม่ส่งเลยเราจะต้อง เปลี่ยนถุง เลี้ยงดูแลให้สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะจัดส่ง พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งทั่วประเทศ นี่คือต้นจากต้นที่เป็นต้นทองลาบูจากสวนของพี่สุวรรณเลยครับ ให้ดูนี่มาถึงแล้วแล้วนะ ตอนนี้ก็มาตามสภาพการขนย้ายมานะครับเดี๋ยวผมจะพ่นยาเลยอัดยาเลยนะครับ แล้วเราจะเลี้ยงให้สมบูรณ์แข็งแรงใบสวยใส่ปุ๋ยดูแล อย่างดีทุกอย่าง คราวที่แล้วเราขายต้นละแปดร้อย
ค่าส่งต่างหาก
ค่าส่งต่างหากนะครับ
เท่าเดิม
คือขายขายเท่าเดิมราคาเท่าเดิม ต้นละแปดร้อยค่าส่งต่างหาก ผมบอกเลยนะครับว่าล็อตนี้เราขายเราซื้อจากพี่สุวรรณมาเจ้าของต้นเลยนะครับคือสั่งเสียบพี่สุวรรณเสียบเลยแล้วก็ซื้อในราคาที่พี่สุวรรณ
พอใจ
พอใจ ในราคาที่พี่สุวรรณพึงพอใจนะครับแล้วเราเดินทางไปกับ จันทบุรีไปยะลา ประมาณ สองพันห้าร้อย กิโล เพื่อเดินทางไปเอาต้นพันธุ์ทุเรียนทองลาบู มาจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจทั่วประเทศ ที่สนใจทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งเราจะเลี้ยงไว้ก่อนเราจะดูแล ฟูมฟักอย่างเดียวผมบอกเลยนะล็อตแรกของประเทศขายหมดภายในเพียงสิบชั่วโมงล็อตแรกของประเทศขายหมดภายในเพียงสิบชั่วโมงถ้าคุณสนใจคุณ LINE มาได้เลยที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับที่ผมคอมเมนต์ไว้ให้ ล็อตนี้เรากำลังจะเลี้ยง สวยๆกันแบบนี้ครับกับพันธุ์ทุเรียนทองราบู
ให้ดูเลยใบอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราจะต้องปรับปรุงใบ
เนี่ยเป็นใบก็เป็นแบบนี้นะเนี่ยใบก็จะตามสภาพ การขนย้ายมานะครับอย่างนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้มันสวยกว่านี้ ตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ
คอร์สก่อน
อาจจะดูไม้สไตล์หมูป้าตุ้ยพันไม้ก็จะเป็นแบบแนวนี้ เป็นแนวนี้นะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ ชุดนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้มันสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะเดินทางอันนี้คือล็อตสองของประเทศผมจะจบไลฟ์แล้ว ผมจะทำการ พ่นยา วันนี้เราเพิ่งลงเพิ่งเลี้ยงเลยนะครับกับทองลาบูชุดนี้ จาก พี่สุวรรณเจ้าของต้นโดยตรงล็อตสองของประเทศ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับเพราะนี่คือต้นพันธุ์จากพี่สุวรรณเราเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการจากพี่สุวรรณโดยตรง นะครับผมเราลุงหมูป้าตุ้ยไม้สนใจ add LINE มาที่ S I K I N G P A N D U R I A N ครับ กับพันธุ์ทุเรียนทองลาบูที่ปีที่แล้วผมให้เป็นรสชาติเป็นที่หนึ่ง ปีที่แล้วผมให้รสชาติเป็นที่หนึ่งเข้มข้นเหนียวดุดัน เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่าน ที่ดูไลฟ์นี้ครับ สนใจสั่งซื้อได้เลย อยู่ในช่วงกำลังจะอัปเกรดให้มาตรฐานลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านสวัสดีครับ